สวัสดีครับ พบกับรายการไรท์สาระกับครูแว่นนะครับผม <coughs> มาทิ้งท้ายสัปดาห์นี้นะเพื่อนๆมองหน้าซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ประคองชีวิตให้อยู่ได้กันไปก่อนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาย้ำในคลิปที่แล้วนะว่าอยู่ในสภาวะนี้เครื่องมือที่เราควรจะต้องมีเพื่อนๆเคยรู้จักพวก EMT ไหมEMT รถพยาบาลรถด่วนกู้ชีพ มันคืออะไรวะ มันคืออะไรวะ EMT มันย่อมาจาก Emergency Medical Technician นะครับ ก็ว่าง่ายๆก็คือพวกอาสากู้ชีพนั่นแหละนะครับ จะต้องมีการฝึกอบรมผ่านนี่นั่นโน่นมานะฮะ ก็คือการดูแลรักษาบุคคล คือเหมือนเป็นนายพยาบาลน่ะ ว่าง่ายๆ เขาจะเรียกว่าหน่วย EMT มันมี EMT EMS Emergency Medical Service EMT นี่ก็เรียกว่าเทพสุดละนะครับ ในการพาคนจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง จุดจบของ EMT ก็คือมาที่ห้อง ER นะครับไปสุดอยู่ที่โรงพยาบาลเลย และในการปฏิบัติงานของ EMT ก็จะต้องมีเครื่องมือมากมายนะครับ วันนี้ที่ผมหยิบมาก็จะเป็นกรรไกรอันหนึ่งเขาเรียกว่า Born Free ของ Canary เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับ Born Free ก็คือเวลาไปตัดนั่นตัดนี่มันจะไม่มีอะไรมาติดที่กรรไกรนะครับ และตรงปลายของกรรไกรมันก็จะไม่คมไม่แหลม มันก็จะไม่ ไปแทงโดนผู้ป่วย นั่นเองเขาก็ออกแบบมาแบบนี้นี่คือแบรนด์ของ Canary Made in Japan เรามีขายด้วยนะครับที่ร้านพี่แม่งขายแต่มีดเหรอวะไม่มีหลายอย่างขายอาร์มก็มีนะ ที่ด้านหลังก็จะเป็นอาร์ม EMT ผลิตเองเป็นสินค้าของที่ร้านนะครับ มาสั่งซื้อไปได้เลย ราคาจะอยู่ในด้านล่าง ลูกค้าที่เข้ามาดูสินค้านะครับ ถ้ากดดูในรายละเอียดของสินค้าก็จะเห็นราคาข้างล่างนะฮะ แต่ถ้าเฮ้ยกดดูไม่เห็นก็แชทไลน์มาถามได้ หรือส่ง Messenger มาถามก็ได้พี่ครับไอ้นี่ราคาเท่าไหร่มีสินค้าไหมอ่ะโอเคได้เลย แต่เบื้องต้นเลยถ้าสแกนเข้าไปดูเบื้องต้นคือดูในวิดีโอคลิป และข้างล่างก็จะมี detail เป็นรายละเอียดของสินค้า เพราะที่ร้านเป็นร้านขายของครับ แน่นอนฮะผมต้องนำเสนอสินค้าและราคาค่าจัดส่งให้ลูกค้าแน่นอนนะครับ ราคาผมจะพิมพ์ไว้อยู่ด้านล่าง สนใจเข้าไปดู แต่ถ้ากดแล้วไม่เจอแชทไลน์มาหา ส่ง SMS มาหาโทรมาก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาเลยตามนั้นเลย แต่ถ้าโทรกรุณาโทรในเวลา 8 โมงถึง 2 ทุ่มนะ หลังจากนั้นผมเป็นคนทำงานกะเช้าหลังจากนั้นเนี่ยหาส้นตีนจะไปอยู่ตรงไหนของมุมโลกไม่รู้ แต่ถ้าโทรมาเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามอาจจะรับบ้างนะฮะยังอยู่ แต่ถ้าหลับไปแล้วก็ต้องขออภัยตอนเช้าก็อาจจะติดต่อกลับไปนะครับ อาจจะต่อกลับไม่ทุกเบอร์ จะมีโทรศัพท์ติดต่อเข้ามาหาผมเยอะมากเลยนะครับ ในแต่ละวันเพราะว่าผมใช้เป็นเบอร์เดียวนะ ต้องเข้าใจ แต่ถ้าแบบเร่งด่วนมากส่ง SMS มาก็ได้ครับ อย่างน้อยผมจะได้รู้ว่าเบอร์เนี้ยเขาส่งอะไรมา คือถ้าโทรมาระวางสายเราไม่รู้ แต่ถ้าส่ง SMS มาพี่ครับติดต่อกลับผมจะได้โทรกลับไปครับพี่ครับผมถามมีดรุ่นนี้โอเค เราจะได้เข้าใจซึ่งกันและกันเนาะหรือถ้าไม่เร่งด่วนขนาดนั้นไม่ได้อยากจะตายอยู่ในพื้นที่ไหนมีซอมบี้มาล้อมเดี๋ยวนี้พี่เอา LINE MAN ส่งมีดนี้มาให้แล้วล่ะซอมบี้มาล้อมบ้านโอเค อีกเรื่องหนึ่ง นะฮะ ส่งไลน์มาก็ได้ครับ ส่ง Messenger มาก็ได้นะครับกลับช้าหน่อยอย่าว่ากันช่องทางมันเยอะ แล้วผมแม่งขี้เกียจด้วย และในคลิปสินค้าก็จะมีสินค้าของแบรนด์ Helikon Tek ร้านด้วยก็จะเป็นซองของซองสีแดงอ่ะคล้ายๆเป็นซองของ EMT นั่นแหละก็คือคุณอยากจะใส่สินค้าอะไรเข้าไปในนั้นก็ใส่เข้าไปเครื่องมือที่คุณต้องใช้งานในการที่คุณปฏิบัติหน้าที่จะว่าจะเป็นเจลแอลกอฮอล์เป็นไฟฉายเป็นมีดผมก็ simulate ให้ดูว่าเฮ้ยมันก็ใส่มีดได้นะใส่นี่ใส่นั่นได้ในการทำหน้าที่คุณรู้อยู่แล้วว่าเครื่องมือมาตรฐานคืออะไรคือคุณ ผ่านการอบรมมาแล้วนี่ถูกไหมพอคุณผ่านการอบรมคุณก็รู้แล้วเครื่องมือมาตรฐานที่คุณควรจะมีอ่ะติดตัวอยู่เลยอ่ะมันต้องมีอะไรบ้างนำมาใส่ในชุดคิดได้นะครับสินค้าตัวนี้เราก็มีจำหน่ายที่ร้านด้วยสนใจก็สั่งซื้อได้หลายๆคนดูโอ้แม่งไม่ใช่คลิปแต่มีดขายแต่ไฟฉายนี่หว่ามีหลายอย่างครับที่ร้านมีหลายอย่างเสื้อผ้าหน้าผมมีทุกอย่างอะกางเกงใน JPS ก็มีมีหลายๆอย่างเลยลองดูนะครับเผื่อมันจะเป็นประโยชน์กับท่านนี้ผมกลับมาที่ตัวกรรไกรนิดนึงกรรไกรที่เขาบอกว่า Born Free Born Free คืออะไรวะคือเอาสติกเกอร์เทปไปแปะแล้วมันก็จะไม่หนึบตรงนั้นเพราะว่าเขามีการทำผิวที่น่าสัมผัสของกรรไกรนะครับเป็นผิวอีกแบบหนึ่งซึ่งทำให้การยึดติดของกาวเป็นไปได้ยากนี่คือเทคโนโลยีของญี่ปุ่นเขามีการทำผิวและเคลือบสารชนิดหนึ่งเพื่อทำให้มันเป็นแบบนั้นนะคือถ้าคุณตัดเทปที่เป็นกาวบ่อยๆสังเกตกรรไกรคุณมันจะติดแต่ไอ้กรรไกรนี้มันจะไม่ติดพี่มันจะไม่ติดเลยไม่ติดระดับหนึ่งจนสารเคมีที่มันเคลือบและผิวสัมผัสทำหน้าที่ของมันแล้วนะครับตอนที่ผมใช้งานมานี่ผมก็เอามาใช้จริงๆนะก็คือทุกวันนี้มันยังไม่ติดเลย <laughs> ใช้มากี่ปีแล้วใช้มา5ปีแล้วยังไม่ติดเลยก็ใช้ตัดนั่นทำนี่กับผมไปเรื่อยครับคือสินค้าในร้านเนี่ยเราใช้เองด้วยเราใช้เองเนี่ยเรากล้านำเสนอว่าเฮ้ยแม่งใช้ได้ดีจริงพี่มันได้ใช้ได้ดีระดับนี้นะเองนะครับก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนะนั่นเองนะสิ่งต่อมาคืออะไรนะครับถ้าเพื่อนๆมีญาติโยมที่เป็นพวก EMT อยากจะซื้อของไปฝากเขาเราก็มีสินค้าจำหน่ายหรือจะซื้อกระโปรงกระเป๋าอะไรก็ลองเข้ามาดูนะฮะถือว่าร่วมด้วยช่วยกันแล้วกันเนาะ